โอ้ย
ขมามะพันเต
โอ้
อุกาสา
ย
ขมามะพันเต อุกาสา ขมามะพันเต
โอ้ ย
เอาเด้อพ่อใหญ่ท่องพูนแก้ววงเมื่อนี้อบุตรธิดาญาติได้มาสัมมาคารวะอาทีเคยพลาดพังในส่วนทางด้านกายก็ดีด้านวาจาก็ดีด้านใจก็ดี
สร้าง
อาที่เคยต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี
มันสิเป็นหนทา
ในส่วนต่างๆขอให้พอท่องพูนแก้ววงนี้ได้อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานลูกหลานที่เคยพลาดปังไปขอให้ลูกหลานได้ทำมาค้าขึ้นเจริญย่อๆยิงๆก็ขาเธอ
งที่เฮาได้ บ่มีเว้นมาเล่นตอง
ปักถูกลงครับแล้วก็สงน้ำพร้อมเลย ปักลงเลยปักไปทีละคนขันหาว่างเออปักถูกลงน้ำ
ไว้บุญได้
ยับออกมาอีกก็ได้เออยับออกมาข้างนอกอีกก็ได้เออ
แม่นเมื่อลุ่น นาคร
เออกวด
ฟังเอ
เออจาน พ่อเต
อโอ้ยน้อโอ้ยนา
ปิตะเล ยาตะเลปมาเทนะ ทวารัตเย นกตัง สัพพัง
เอออันนี้ฟังเอาเด้อเด้อทานลานลำสิได้ว่าศาสนา
อปราทัง ขมัทุโนพันเต ปิตะเล
เพิ่นเก่าไว้กันไผตั้งกันแต่งทาน
ยาตะเร ภะคะวะโต
เป็นของหวานหรือสมทานไปก็ได้อยู่ทานมัก
อะระหะโต สัมมา
ลีเขียวบุญได้กันดังกัน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ของท่านนั้นบ่สูญหาย
ภะคะวะโต อะระหะโต
คือแนวอื่น
สัมมา
ขั้นใจไปเก่งกาผลาได้เงินหมื่นกองพวกพี่น้องท้องถิ่นสาวพุทธสร้างกุฏิศาลา
อามาเด้อ
ทอดทานถวายเจ้า
ลูกเต้าเล่าหลานญาติพี่น้องนะครับถือธูปผู้ละดอกคารวะ
ผู้คนเข้าให้ฟังคำโอ้ยเท
พ่อใหญ่ท่องพูนเด้อ
สั่ง
อายางไปเรื่อย
ฟังให้จำจื้อไว้สินแก้วขันบอนดี นอกจากนี้กันมีอยู่หลายตนนอนให้บูชาพระสวดมนต์จำไว้ ในสินหาปานา
ครับเมื่อพระคุณเจ้าสงฆ์หมดแล้วนะครับ
สืบก่อน หักษาเอาบอนนี้ก็ดีแล้วขันหมู่เฮา
ยกยกไป
ท่านพระเจ้าสินใหญ่เพิ่นถือเอาพวกคนเฮา
เรื่อยๆ
ธรรมดาฮักษาบ่ค่อยได้
ของพระเยซู แยก
ปีปีแรกปีที่สองแล้ว
การท่านสร้างให้ใจใสโอ้ยคือ
ไม่สามารถทำได้ ผมเองไปอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยากจะกลับมาบ้านมาทำมาจัดงานให้กับคุณพ่อเนี่ย
แว ขั้นทานแล้วหากเศร้าผลสิได้นั้นบอนใด
สามปี นะครับสามปีเนี่ย
ทานดอกไม้กำหนึ่งก็ยังดี
ก็ ไม่สามารถที่จะกลับมาได้ด้วย
ใจบ่มีลาคี ใจบ่มีลาค
ภารกิจและทุกอย่างนะครับ
ีสาสีขาวเอ
ข้อห้ามข้อกำหนดต่างๆ
อล้วน
ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก
นวลปันจันทั้งฟ้าเวหาเอ้
นะครับเป็น เกียรติมากที่
ยสิทธาคำ
ทุกท่านนะครับในที่นี้
บุญสีน้ำสวยอยู่ติดตามเจ้ากันดังเงา
มาร่วมที่ช่วยงานวันนี้ให้ ให้เกิดงานวันนี้ขึ้นได้
คิดแต่องค์พระเวทเจ้าได้ไกลห่างดอกเมียนี้
วันนี้เป็นวันที่ ที่
ทั้งบุตรีสองคน
ทั้ง พี่ๆน้องๆทั้งห้าคนรู้สึก ประทับใจแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆกับ
สอ งคน
พี่น้อง
ก็เราท่านนอไปได้
กับ ทุกคนที่ ให้โอกาสแล้วก็มาร่วมงานกับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละนะครับ
หวังสิไปวิมานกว้างให้สมใจพระองค์เก่ายามได้เป็นพระเจ้าสมแม่งกันดังไม้
ก็ถือว่า วันนี้ พวกเรามีความสุขมาก นะครับถึงแม้ว่าคุณพ่อทองพูนท่านจะ
พวกเขา
จากไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกสิบ
ได้กราบไหว้สุดสัวลาเล่นเป็นผลดีของธรรมเป็นผลดีของ